ขอให้กินอาหารญี่ปุ่นทุกวันอร่อยอร่อยนะครับสนุกสนุกนะครับ สวัสดีครับ เออวันนี้กินอะไรดีครับเออวันนี้ กิน เกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าชอบไหมครับเกี๊ยวซ่า เอ่อเกี๊ยวซ่าเอ่อทำง่ายทำง่ายก็วันนี้ เอ่อแนะนำว่าเอ่อไม่ใช่ทำเกี๊ยวซ่าก็ ย่างเกี๊ยวซ่า ยังไงอร่อยดี ก็ เอ่อปกติย่าง ย่างอย่างเดียวย่างธรรมดาก็โอเค อร่อยแต่ว่า ถ้า ย่าง แบบนี้ ย่างยังไงอร่อยมากกว่าอร่อยมากมากกว่าถ้าทำทำแบบนี้ย่างแบบนี้ อืมรู้สึกว่าอุมาสุกิอุมาสุกิ อุมาสุกิว่า อร่อยมากไป อร่อยมากไปอืม อร่อยมากไปนอนไม่หลับอืมอุมาสุกิ โอเคไปกันเถอะ โอเค ย่างเกี๊ยวซ่า วันนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเกี๊ยวซ่านะครับย่างเกี๊ยวซ่า ได้ยังไงย่างเกี๊ยวซ่ายังไงอร่อยดี ก็ไม่ใช่ทำเกี๊ยวซ่าทำแล้วอันนี้ทำแล้ว อันนี้เกี๊ยวซ่า ก็ อันนี้อันนี้ทำกันนะอันนี้ เพมมันเพมมัง โชยุ น้ำส้มสายชู ก็อันนี้ น้ำมันงาใส่พริก น้ำมันพริก น้ำมันงาก็ใส่พริกใส่พริกกันไหนมีพริก โอเค
設定温度になりました。
สองร้อยองศาแล้ว น้ำมันงานะครับน้ำมันงา ถ้าน้ำน้ำมันงาเยอะไปนะก็เหมือน เหมือนแบบทอดก็น้ำมัน เยอะไปไม่ดีนะครับมีต้อง ใช้น้ำมันน้อยนะครับ ไม่ใช่ทอดนะย่างย่างนะครับ ย่างย่าง อืมหอมดีมาก โอเคทำ น้ำเค็มมันก่อน อันนี้น้ำเปล่า ก็เค็มมันใส่เค็มมัน อันนี้สำคัญมาก มีสีมีสีแบบนี้ สีน้ำตาลแบบนี้ ใส่น้ำนะครับ โอเคก็ใส่น้ำแล้วก็ พริกพริก ทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มโชยุ โชยุนน น้ำส้มสายชูนน น้ำมันงาใส่พริก น้ำมันพริกนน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 นะครับ มีพริกด้วย อืมเรียบร้อย หอมหอมหอม เป็นยังไงครับเป็นยังไงอืม หอม ยังแข็งอยู่ ตอนนี้ร้อยสี่สิบองศา ไม่ไม่แรงมาก เออเพนมันเพนมันแบบนี้นะครับอันนี้ มาจากฮอกไกโด มาจากฮอกไกโดนะ ถ้าไม่ใช่เพนมันว่าเราเราชอบ เกี๊ยวซ่ามี Hane Hane ว่า คุณคุณนกคุณไก่พัตะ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 คุณคุณนกคุณไก่พัตะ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  อืม ใช้เพนมันก็เหนียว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 น้ำมันเหนียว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  ทีนี้ไม่ไม่เก่งแล้วก็ เปิดเปิดก็ได้ อืมเสียงดีเสียงดี ปึ๊บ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  โอเค เดนเดน เหมือนดาวใช่ไหมเหมือนดาว จุนดูดู อืมสวยสวย อันนี้ Hane เราเรียกว่าอันนี้ Hane อันนี้เกี๊ยวซา ใช่ไหมครับ ก็อันนี้ Hane คลิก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 อันนี้ Hane ก็ถ้ามี Hane คลิกคลิก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคลิกคลิก อร่อยนะครับ ว้าว เกี๊ยวซา เสร็จแล้วมาแล้ว อืม อันนี้มีมี Hane ด้วยมี Hane Hane นี่อร่อยนะ คลิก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  จริงๆใช้มือแบบนี้ไม่ไม่ดีนะแต่ว่า อันนี้อธิบายอันนี้ Hane Hane นะครับคลิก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  Hane คลิกคลิกคลิกแข็งคลิกคลิก ก็ข้างในนิ่มนิ่มนิ่มข้างในนิ่มนิ่ม ก็มีเสียง คลิก แต่ว่าข้างในนิ่มไม่ไม่แข็งข้างในไม่แข็งいただきます。อืม อืม มีเสียงเสียงด้วยเสียงอร่อย อืม サクッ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 เราเรียกว่าサクッサクッサクッอืม ข้างนอก แข็งサクッサクッサクッข้างในมีมีน้ำเยอะๆมีน้ำ สุดยอด อืม ถ้าไม่ได้ใช้เพนหมังน้ำเพนหมัง ย่างอย่างเดียว ก็อร่อยดี แต่ว่า อร่อยอย่างเดียว ก็ใส่เพนหมัน มี Hane มี Hane ด้วย อร่อยมาก อร่อยคุ้ง มาก กินหยุดไม่ได้ ต้องกินหมด หยุดไม่ได้ ถ้า ถ้ามีใคร ได้ไดเอทอยู่ ใส่ เพนหมันไม่ได้เพราะว่าหยุดไม่ได้ กินหมดแล้ว แน่นอน ทำกับข้าวเสร็จ ห้านาทีแล้วแต่ว่ายัง ยังมีเสียงอยู่คลิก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  สักุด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  สักุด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  ยังมีเสียงอยู่นะครับ อืม อร่อยมาก ก็ น้ำจิ้มนี้ครับน้ำจิ้มนี้ โชยุหนึ่ง น้ำส้มใส่เจอหนึ่ง น้ำมันงาน้ำมันใส่ พริกน้ำมันพริกน้ำมันงาใส่พริกหนึ่ง หนึ่งกับหนึ่งกับหนึ่ง ก็ มีรสรสชาติโชยุก็มีรสชาติเปรี้ยวด้วย เผ็ดด้วย หอมด้วย ก็ อันนี้ปาริปาริ หอม อร่อย มาก โอเค วันนี้ก็กินอาหารญี่ปุ่นอร่อยอีกแล้วอืม ขอให้กินอาหารญี่ปุ่นทุกวันอร่อยอร่อยนะครับสนุกสนุกนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย